บอกว่า ลูกค้าตามหาหนักมากหมอไม่พอนะคะหมอไม่พอราคาอยู่ที่สถานที่ที่คุณตกแต่งถ้าคุณตกแต่งหรูประมาณคลินิกเสริมความงามคุณก็ชาร์จพัน up ได้ คุณมีห้องส่วนตัวให้เขาคุณชาร์จพัน up ได้แต่ถ้าคุณมีหน้าร้านจำกัดแล้วก็เออนะเออแชร์กันนะคะแชร์กันใช้บริการคุณก็สามารถตั้งราคาหลักร้อยได้ คุณอยู่ที่บ้านคุณไม่มีค่าเช่าคุณอยากบริการอย่างเงี้ยอ่ะคุณก็ตั้งหลักร้อยได้ โอเคเออนะราคาอยู่ที่คุณ อยู่ที่ว่าคุณได้กำไรไหมคุณโอเคไหมคุณเอออยู่อยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องซีเรียสว่าอุ้ยตั้งแพงไปใครจะมาใช้บริการ ตั้งถูกไปอย่างเงี้ยไปกดราคาเขาหรือเปล่าไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิด <laughs> มันอยู่ที่การบริหารของคุณอันนี้ครูก็จะแนะนำได้ว่าสถานที่ที่คุณทำอ่ะเป็นแบบไหนครูก็จะแนะนำได้โอเคไหม นะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะเป็นอีกหนึ่ง ข้อแนะนำนะสำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านสปาศีรษะเวียดนาม อ่าใครมีคำถามนะถามนะ โอเคนะ <laughs> คิดว่าคงจะคิดว่าคงจะเข้าใจกันมากอ่าระดับหนึ่งและที่สำคัญที่สุดนะ